แมนซิตี้ขยี้ชัย สวัสดีแล้วกันนะครับ ก็กลับมาพบกับนักเตะ ดอท คอม กันอีกแล้ว ก็เป็นการวิเคราะห์กันเกมการแข่งขันนะครับ ก็จะไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของ เรือใบสีฟ้าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ขุนค้อนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแมนซิตี้นี่ตอนนี้ก็หล่นลงมาอยู่อันดับสองนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ทางด้านของอาร์เซนอลเอาชนะเชลซีไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็กลับไป ยึดตำแหน่งจ่าฝูงคืนนะครับ แต่ว่าก็โอ้โหลงแข่งมากกว่าแมนซิตี้อยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นก็แมนซิตี้นี่ถือว่าคุมความได้เปรียบอยู่นะครับ ถ้าชนะทุกนัดหลังจากนี้ก็เปอร์เซ็นต์เป็นแชมป์ก็สูงนะครับ แล้วเวสต์แฮมนี่อยู่อันดับที่สิบห้า มาเจอแมนซิตี้นี่ตอนนี้ผมบอกหนักแน่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ ทางด้านแมนซิตี้นี่ก็จะขาดสองนักเตะอย่างทางด้านของนาธานอาเก้แล้วก็เควินเดอบรอยน์นะครับผมก็อาเก้นั้นจะกลับมาได้ไวสุดก็น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนพฤษภานี่แหละครับนะครับแต่ว่าทางด้านเดอบรอยน์นี่น่าจะกลับมาได้ในช่วง สุดสัปดาห์นี้นะครับผมก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าแมนซิตี้นี่ทีมเชิงลึกนี่ค่อนข้างดีนะครับมีตัวทดแทนกันได้อยู่นะครับผมแล้วก็เป็นทีมที่เล่นด้วยระบบเพราะฉะนั้นอาจจะส่งผลกระทบไม่มากสักเท่าไหร่นะครับส่วนนักเตะอย่างรูเบนดิอาสจอห์นสโตน ทางด้านของโรดี้อะไรพวกนี้ก็จะลงสนามได้ปกตินะครับผม มาดูทางด้านเวสต์แฮมแล้วกันนะครับก็จะขาดผู้เล่นไปสองคนเหมือนกันนะครับก็คือสกามาก้าแล้วก็ทางด้านเคิร์สซูมานะครับผมสกามาก้านี่เจ็บเข่านะก็ต้องบอกว่า เจ็บยาวไปแล้วนะครับสันด้านของซูมานี่ยังไม่มีกำหนดกลับมาเช่นกันนะครับผมแต่คนอื่นก็ยังสนามได้ปกตินะครับอ่ะมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าทางด้านแมนซิตี้นะครับน่าจะมาในระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง ก็จะเป็นทางด้านของอลิสันนะครับแล้วก็ไคลวอลเกอร์รูเบนดิอาสอาคันจี้นะครับจอห์นสโตนโรดี้นะครับริยัตมาเลสนะครับอาอาบาเลสนะครับอิลคายกุนกันแจ็คกิลิสแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงตัวเก่งนะครับทางด้านของเวสต์แฮมก็น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมก็เป็นลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับคูฟอลแล้วก็ออกบอนน่านะครับแล้วก็อาเกิร์ตนะครับเอเมอร์สันโทมัสทูเซกนะครับผมแล้วก็ดิแคนไรซ์จาร์โบเวนอาปาเกต้านะครับไซเบนลาม่านะฮะอันโตนิโอนี่ก็น่าจะ เป็นผู้เล่นที่ได้ลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ความน่าจะเป็นของเกมวันนี้นี่ไม่มีอะไรให้น่าหนักใจนะครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงมาก ด้วยแล้วก็สถานการณ์ที่กุมความได้เปรียบด้วยตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็เวสต์แฮมก็ไม่ใช่ทีมที่ จะมาต่อกรได้ง่าย สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นแมนซิตี้นี่น่าจะกินสบายๆวันนี้สัก สามศูนย์ สี่ศูนย์ นี่น่าจะมีแน่นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นทัศนะของผมแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนักเตะ ดอท คอม ด้วยกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ